เจอเหตุการณ์ระทึกนิดนึงก็คือตำรวจเรียกนะครับ คือวันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่าที่ประเทศลาวเนี่ยรถที่เกิน สองร้อยห้าสิบ ซีซีนี่คือผิดกฎหมายนะครับ
กูว่าโดนละ
อยู่ลาวมันบ่ได้เด้อยู่ลาวบ่ได้อยู่ลาวความแรงมันเกินกฎหมายกำหนด
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่แล้ววะหกหรือเจ็ด กรุงเทพครับ
กรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เจ๋ง แล้วไปถึงไหนมาบ้าง
หลวงพระบางครับ ถ้าฝนไม่ตกอ่ะไปทางใหม่ดีกว่าครับ ไปวันนี้ใช่ป่ะครับรถนี้ไปได้ครับ แต่คือจากเนี้ยไปประมาณสักสามสิบโลอ่ะ ทางมันจะแบบเป็นหลุมตลอดเหมือนที่เรามาแหละ สวัสดีตอนเช้าครับ เปิดทริปด้วยแบบว่าเจอพี่ๆคนไทยเขารถทริป เราเดินทางมาตั้งแต่สิบแปดนะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง วันที่เจ็ดละ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ วันที่เจ็ดนะครับ เมื่อคืนเกิดอุบัติเหตุหน่อยก็คือฮาร์ดดิสก์มีปัญหา สี่วันห้าวันที่อยู่ในหูแบบไม่รู้ว่าจะกู้ได้ไหมนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปยังเมืองเฟือง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเมืองเฟืองเป็นไง เห็นเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอ่าวน้ำตงสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันไปที่เมืองเฟืองครับผม
ไป ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ตอนนี้เรากำลังจะ เดินทางเข้าเมืองเฟืองนะครับ เราจะอยู่ที่ลาวเป็นคืนสุดท้าย พรุ่งนี้เราก็จะต้องเดินทางกลับเข้าด่านหนองคายนะครับ ก็ถือว่า จบทริปฝุ่นเยอะมาก
One bad bitch and she do what I say so. Two big forties and a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Put up a phone, not a blueberry Faygo. One false move and we straight to shooting shit. Two small bands just to take you out real quick. Three more hoes, pull up, I'm fucking shit. That's how it goes. Big bands, I'm thumbing shit. One bad bitch and she do what I say so. Two big forties and a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Put up a phone, not a blueberry Faygo. One false move and we straight to shooting shit. Two small bands just to take you out real quick. Three more hoes, pull up, I'm fucking shit. That's how it goes. Big bands, I'm thumbing shit. I'm with my niggas, yeah. We some rock stars, and I'm with my niggas, yeah. K K walk hard.
โอ้โหแม่งขน ขนมอไซค์งั้น
Straight to the cash. I'm a trap star, straight to the bag. I'm that nigga, huh? Got me some gas, rolling up some cash. Yeah, I got me some. I ain't fussing yesterday. I'ma fuck some. One bad bitch and she do what I say so. Two big forties and a big ass Draco.
เฮ้ย
Three more millions when you
ไปทางเมื่อกี้ก็ได้นี่หว่า
put up a phone, not a blueberry Faygo. One false move and we straight to short shit. Two
แก๊งเด็กพวกนี้มันไปเอาพวกนี้มาจากไหนวะที่แบบว่าให้บีบแต่สามชาติ
Clipping my Nina on my toes, Gucci Valentino. She on go, your bitch for the team, uh.
โอ้โห
Cause you know your bitch want a winner. I just went back to my city, and you know they all fucking with me.
เฮ้ยตอนมาเรามาทางนี้เหรอวะทำไมทางมันแบบ มันเลวร้ายจังวะ โอ้โห น้ำสูงเนาะ หรือว่ามันทำสะพานต่ำวะ ข้างขวาเหรอ สบาย ไงวะขวาเหรอ หามาทางไหนวะเนี่ย ถนนหลักมันก็ไม่ให้วิ่งกูวิ่งเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันก็คือทางเดียวกัน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่อ่าวน้ำตงนะครับ อ่าวน้ำตงถือว่าเป็น จุดท่องเที่ยวที่สวยอีกจุดหนึ่งที่เมืองเฟืองนะ สภาพเส้นทางก็คดเคี้ยวไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเส้นทางจะเป็นยังไง จะดีไหม
All this late night talking about anything you wanna till the morning. Now you're in my life. I can't get you off my mind. Can't get you off my mind.
โค้งเล่นสนุกนะเพื่อนๆ ทางนี้ทางโอเคเลยไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลยอะ โค้งสนุกมากผ่านตรงนั้นมาได้ตรงนี้ก็สิวๆวะ ธรรมดาเลย
We've been doing all this late night talking about anything you wanna till the morning. Now you're in my life. I can't get you off my mind. Can't get you off my mind. Talking, can't get you off my mind. I won't even try. Talking, can't get you off my all this late night talking.
เย้ เราตอนนี้เราถึงที่อ่าวน้ำตงแล้วนะครับ บอกเลยโคตรสวยทางเข้าจะเอนดูโรนิดนึงนะครับ แต่ก็คือ รถยนต์ รถมอไซค์เข้ามาได้ไม่ยากนะครับ บอกเลยตรงนี้สวยมากดูเพื่อนๆได้ดูข้างหลัง โคตรสวยคือตลอดทางที่มาผมว่าทางดีกว่าที่ไปจากวังเวียงไปหลวงพระบางนะไม่ไกลด้วยทางโอเคมากๆอ่ะไม่ค่อยมีหลุมมีบ่อเลยนะถือว่าสวยงามครับผมตรงนี้มันจะมีที่พักด้วยนะครับแต่ที่พักมันเต็มเขาบอกว่าคนไทยแม่งจองแบบเกินไปสองเดือนแล้วอะไว้โอกาสหน้าถ้าเกิดมาอีกก็อาจจะจองล่วงหน้านะครับไปเพื่อนเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูวิวบรรยากาศของอ่าวน้ำตงกันว่ามันจะสวยขนาดไหนไปครับ และนี่ก็คือ อาหารที่อ่าวน้ำตงนะครับเพื่อนมีส้มตำมีไก่มีหมึกหนึ่งมะนาวนู่นนี่นั่นราคาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณสองแสนกว่าบาท กีบเดี๋ยวผมลองกินดูก่อนว่าอร่อยไหม อืม แป๊บนึงนะดูก่อน อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งมันแบบแปลกว่ะ อืม แปลกๆว่ะเครื่องนี้ว่ะอาหารก็กินได้เอาวิวบรรยากาศดีกว่านั่งกินข้าวเหมือนอารมณ์รู้สึกว่าอยู่ที่แพเมืองกาญนะครับ <laughs> ก็มาที่เมืองเฟืองนะ <laughs> มีเพลงมีเพลงเขาเปิดให้ฟังเพลง TikTok นะฮะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปที่ที่ผาทองนะฮะตรงนั้นจะเป็นจุดกางเต็นท์แล้วก็ วิวสวยเหมือนกันครับวันนี้ผมบอกอีกนิดนึงนะครับตลอดระยะทางที่เราเข้ามาเนี่ยทางดีมากนะครับก็ มาได้ไม่ยากนะครับก็ลองดูครับอ่าวน้ำตงนะครับ
เมื่อกี้เรากินข้าวนะครับ เอ่อแนะนำเพื่อนอย่างนี้ดีกว่าว่ามาพักอย่างเดียวพอนะอาหารไม่อร่อยแล้วก็มันไม่ถือว่าไม่อร่อยเอาง่ายๆมันไม่ถูกปากอาหารค่อนข้างที่จะ แพงนะ มีการเก็บเขาเรียกว่าอะไรวะค่าแพด้วยนะห้าหมื่นกีบร้อยกว่าบาทผมงงเลยว่าเฮ้ย
เราสั่งข้าวนะเว้ยเราไม่ได้มานั่งเฉยๆนะเว้ยไม่รู้ว่าแบบมันโกงเราหรือว่ายังไงนะคือแบบงงว่า
มีด้วยเหรอวะแบบนี้ สวยอะ โอ้โห สวยเลย อู้นี่แน่เลยขวามือผาทอง ไหนอะ เออ ยังไงอะ อยู่ตรงไหนวะ น้องครับ ทางเข้าผาทองอยู่ตรงไหนอะครับ ผาทอง
ผาทอง โอ้
โบโห อ๋อเข้าใจได้ไหน ไอ้ รู้จักผาทองบ่
ไอ้ก็
ผาทอง
อยู่เมืองเฟืองพุ่นน่ะ
ตรงนู้นเหรอ อ๋อกางเต็นท์อะเนาะ อ๋อเข้าใจหลายๆ ไอ้นั่นมันบอกอยู่ฝั่งนู้นโอ้ ไอ้หนุ่มนั่นมันก็บอกว่า ให้ไปข้างหน้า ตอนนี้เรากำลังหาทางเข้าผาทองอยู่นะเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ตรงนี้บอกเลยวิวสวยมากเป็นภูเขา สวยมากเลย ทางเข้าผาทองอยู่ตรงไหนครับรู้จักไหมครับ
เขาผาทองเจ้าไปพ้นบ้านนี่นะในทางเว
พ้นพ้นบ้านนี้ไปใช่ไหมครับ เลี้ยวขวาเลยฮะ
ทางนี้เขาเนี่ยเขาไปไปบ้านมีทางโค้งแล้ว ของมือ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ ถามเนี่ย ใช่ป่าวะ นี่ป่าวะ โอ้ โทษครับทางเข้าผาทองอยู่นี่ป่ะครับ อ๋อโอเคขอบคุณครับ ว้าว
A few moments later.
ถึงแล้วเพื่อนๆอันนี้ก็คือผาทองของเรานะครับกว่าจะหาเจอโอ้เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันตรงนู้นก็เป็นจุดกางเต็นท์นะครับทางเข้าถือว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับทางเข้าโอเคอยู่ดีกว่าไปบูรากูลด้วยซ้ำนะครับถนนหลักเข้ามาประมาณสักสิบนาทีมาตามทางเรื่อยๆเลยจริงๆเขาให้พายเรือได้นะ เออแต่ผมขอมาเก็บวิวเก็บภาพสวยๆให้เพื่อนๆดูก่อนเดี๋ยวผมขอพักตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป ที่พักในเมืองเฟืองกันครับผมไปครับเพื่อนๆไปดูวิวบรรยากาศของผาทองที่นี่กันครับผมไปครับ
Stay with me 真夜中のドアを叩き帰らないでと泣いたあの季節が今目の前 Stay with me 口癖を言いながら二人の時を抱いて。
บ๊ายบาย นี่อันนี้คือทางเข้านะครับ สรุปแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เมืองเวียงจันทน์นะครับ ไปนอนกันที่เวียงจันทน์นะ เนื่องจากว่าอากาศแม่งร้อนมากแล้วที่ห้องนอนมันก็เป็นแบบพัดลมอย่างเดียว ตัดสินใจเมื่อกี้ว่าเอ๊ะ ไปนอนเวียงจันทน์ดีกว่า ที่พักผมก็ยังไม่ได้จ่ายนะ เพราะว่าเรทราคาห้องพักมันเท่ากัน เพราะพรุ่งนี้ผมจะได้นอนตื่นสายๆได้นะครับ ไม่ต้องรีบออกจากที่นี่นะครับ จากนี่ไปก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะ โอ้คือมันร้อนมากๆ ตอนแรกผมนึกว่าแบบเรามาลาวเหนือเนี่ย นึกว่าอากาศจะเย็นสรุปไม่นะ ร้อนสัสๆ ร้อนแบบร้อนจริงๆนะ เราหน้าก็ลุ้นกันว่าจะเอา ยังเป็นมันติอยู่ไหม หรือว่าจะเป็น จี เอส นะครับ เฮ้ยผีเสื้อ ผีเสื้อ
And so the story begins. City dweller, successful fella, thought to himself, oops, I've got a lot of money. Caught in a rat race, terminally. I'm a professional cynic, but my heart's not in it. I'm paying the price of living life at the limit. Caught up in the centuries, anxiety. Yes, it preys on him. It's getting thin, trying simple. He lives in a house, very big house in the country. Watching
เมืองหินเหิบอ่ะ หินเหิบ district อ๋อ เมื่อกี้แยกที่เรามาคือแยกหินเหิบ
He's got morning glory and life's a different story. Everything's going Jack and Nori. In touch with his own mortality. He's reading Balzac and looking bad Prozac. It's a helping hand that makes you feel wonderfully bland. Oh, it's a century's remedy for the faint at heart. Start trying simple. He lives in a house, a very big house in the country. He's got a fog in his chest, so he needs a lot of rest in the country. He doesn't drink, smoke, laugh, takes herbal baths in the country.
Yes, you come to no harm on the animal farm in the country.
โอ้ โหเหี้ย หลบแบบดิจิตอลปตท กูว่าแล้วว่าแล้วดีนะเราอาศัยประสบการณ์ชั้นสูง ไปยังไงเนี่ยพี่ โอ้โห แอลอยู่แอลอยู่เฮ้ยมันแอลกันอยู่ <laughs> แปดสิบเหรอ กูว่าโดนละ สบายดี ได้จ้ะ
ไปเที่ยวมาวะ
ครับผม
ม่วนอยู่บ่มาเที่ยว
มาเที่ยวครับ
ม่วนบ่
ม่วนอยู่ครับเพิ่งมาจากหลวงพระบางครับ
ไปวังเวียงแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วครับ มาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับพรุ่งนี้กลับแล้วครับ
เบิ่งธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับวิวสวยอยู่ครับ
สวย
ครับ
ตัวนี้พันปลายวะ
ครับ
เท่าไหร่พันเท่าไหร่
พันพันพันซีซีครับ
อยู่ลาวมันบ่ได้นะอยู่ลาวบ่ได้อยู่ลาว
เหรอครับ
ผมแหงมันเกินกฎหมายกำหนด
อ๋อ
อยู่ลาวมันสองร้อยห้าสิบซีซี
แต่ถ้าเกิดเราเราขับช้าได้ป่ะครับ
บ่ได้คือเก่า
เอาไม่ได้ไม่ได้คือกันเหรอครับคือห้ามเกินสองร้อยห้าสิบเหรอครับ
ไม้กำหนด
อ๋อไม่ไม่น่าผมไม่เห็นเลยขอบใจหลายๆสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัย
ขอบใจหลายๆครับผมมื้อหน้าพาหมูมาอยู่ครับ
มาเที่ยวไหมนะ
<laughs> ขอบใจหลายๆสวัสดีครับ
อยู่อุดรนะ
กรุงเทพครับครับ <laughs> เอกสารครบก็ไม่มีอะไรน่ากลัว
A few moments later.
เริ่มเข้าสู่ความเจริญแล้ว โอ้ยเห็นไฟแดงแล้วเว้ยโอ้โหเห็นไฟแดงแล้ว เจอซ้ายอยู่มาสี่ห้าวันไม่ได้เจอไฟแดงเลยผมสงสัยมากเลยว่าอันนี้มันอ่านว่าอะไรเห็นป้ายทะเบียนไหมกำแพงมะกอมเนี่ยใครที่รู้นะฝากฝากคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะ อยากรู้จริงๆอีกสิบสองโลเราก็จะถึงที่พักของเราแล้วนะวันนี้เราจะนอนกันที่เวียงจันทน์ สังเกตนะเห็นนะสี่แยกนี้มีตำรวจอยู่ด้วย เนี่ยตรงนู้นนะป้อมเนี่ยนี่ปาดให้ตำรวจเขารู้เลยนี่
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมในเวียงจันทน์แล้วนะครับ ชื่อโรงแรมอะไรจำไม่ได้ฮะอ่านไม่ออก ก็เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารเกาหลี วันนี้เจอเหตุการณ์ระทึกนิดนึงก็คือตำรวจเรียกนะครับ คือวันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่าที่ประเทศลาวเนี่ยรถที่เกิน สองร้อยห้าสิบ ซีซีนี่คือผิดกฎหมายนะครับ ถ้าเกิดเป็นรถบิ๊กไบค์ก็คือเป็นรถของแบบนักท่องเที่ยวอย่างประเทศไทยเรานะครับ พี่ตำรวจเขา friendly ดีนะ ก็ไม่ไม่ได้แบบดุอะไรขนาดนี้เลย แค่เรียกตรวจเอกสารนิดหน่อย ถ้าเกิดเอกสารครบพร้อมอะไรเงี้ยเราก็เขาก็ปล่อยผ่านไป เขาบอกว่าตอนนี้มันกำลังพัฒนาอยู่ก็เดี๋ยวในอนาคตประเทศเราอาจจะได้มีรถบิ๊กไบค์วิ่งกันเยอะพอสมควรนะฮะนะครับ
Don't stop the music 왜 멈춰 있어 춤추듯 돌아가 Life is a party so 딱히 뭘 안 해도 Tick tock tick tock Life is still going on 그저 흘러가 Hey D J play this song 다음 노래 It's like a music box 걱정은 그만해 오늘은 즐겨봐 잠시라도 Life is still going on.
สวัสดีวันสุดท้ายของการเดินทางนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เวียงจันทน์นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ จะกลับไปยังด่านพรมแดนหนองคายแล้วนะครับ ไป ดูกันนะครับว่าการออกจากสปปลาวไปยังประเทศไทยเนี่ยจะต้องใช้เอกสารอะไรยังไงบ้าง
A few moments later.
คึมคึมวันนี้เหมือนฝนจะตก ทำไมตำรวจแม่งเยอะจังทุกแยกเลย แต่เขาดูดิแบบว่าบางคนก็ไม่ได้ใส่หมวกเขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะ แค่แบบว่าอย่าแบบว่าผิดกฎสัญญาณไฟจราจรก็พอ เต็มเลยเดี๋ยวดูดิแต่ละแยกโหสี่ห้าคนสี่ห้าคนไปเพื่อนเดี๋ยวออกแล้วฮะก็คือสรุปเราแต้มพาสปอร์ตเสร็จใช่ไหม แล้วก็ยื่นที่มันเป็นภาษาลาวอ่ะเดี๋ยวส่งกลับให้ตอนศุลกากรตอนที่ออกนะ แล้วก็ขับออกไปได้เลย ตอนออกอ่ะไม่ค่อยยุ่งยากเหมือนตอนขาเข้านะ bye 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 สปปลาว อ่าไทยแลนด์ กี้เรายื่นเอกสารเสร็จแล้วนะครับ ตามที่ป้ายบอกเลยเนาะแจ้งรถเข้ารถไทยก็คือ เจ็ด เอ นะครับ ก็ไปที่ตมก่อนปั๊มพาสปอร์ตเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ศุลกากรนะครับ เวลาที่เราออกนะครับ แล้วเขาให้ใบอะไรมาให้เก็บใบนั้นไว้ให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนที่กลับเข้ามาก็ต้องเอาใบนั้นยื่นไปด้วย
นี่รถผม กลับเข้ามาที่ฝั่งไทยเรียบร้อยนะครับ สรุปแล้วนะครับ รถที่ติดไฟแนนซ์สามารถนำออกนอกประเทศ ได้นะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ใครที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมไปประเทศไหนนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาได้ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในทริปหน้ากับ MotorGo Go Inter สวัสดีครับ
Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next up. Feeling like I'm Curry, how I'm ballin' on the West Wall. If you told me back then, who I never would've guessed. Ay, on my way to that show, told them pipe down, I don't need no hoes. I've been out with my bros, even back then I knew I grow.